นี่ ทุกคน ทุกคนดู เอาไปหลบไว้ให้ใคร เอาไปแอบไว้ให้ดูดิทุกคน
เนอะ
ดู อุ๊ย อัน
ฮะ
มึงจะเอาไปให้ใคร
<laughs> ดู
พี่
พี่
กระเป๋าผู้หญิง
<laughs> ก็พี่เก่งก็เพิ่งเอามาไอเบย์มันยังขอซื้อต่อเลย
เมย์อยู่ไหนวะ
เออเอาไปถามดูดิ
กอกล้องเลย
เอาไปถามเลยเมย์ขอซื้อต่ออยู่
กอกล้องเลย ไม่ต้องพูดเลยนะ ไม่ต้องพูดเลยนะเงียบเลยนะ ไอเมย์ก็จะบอกว่า หนูไม่รู้ค่ะอ๋อของพี่
ถามเลยถามเลยถามเลย
ไม่ นี่ชั้นสองอ่ะมันพวกกันอย่าคิดว่าไม่รู้ชั้นสองอ่ะมันพวกกันหมดแหละ
เฮ้ย ไม่มีพวกกันหรอกไม่ มีพวกกันหรอก
ต้องเลยนิสัยไม่ดีมากๆ
พี่เก่งเขาเพิ่งขายให้
ไม่ต้องอะไรเลย กูทักหาไลน์พี่เก่งตอนนี้เลย
เออทักไปเถอะ
พี่เก่งเขานอนดึกด้วย
เออทักไป
ตื่นเช้า นี่ไงบอกแล้วนี่ไง
จะบอกของพี่เก่ง
อ๋อยันอย่างงี้ไม่แพงเขาเรียกยันอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ แพงหมดแล้วไม่ใช่ไม่แพง
หนักแสนนี่เหรอยันเงี้ย
หืม ไม่มีหรอกเอาโถอาจารย์เฮงหลักแสน
ปล่อยกันไป
ไม่ของพี่เก่ง
4-5 แสนเอง
เวลาพี่เก่งเขามาเขาก็จะอย่างนี้แหละทุกคนเขาก็จะติดของมาเต็มไม้เต็มมือไปหมด
ต้องพูดเลย อันไหนติดมาเตงเอากลับบ้านเตงไม่เคยมาวางไว้อย่างนี้หรอก
โอ้ย วางมาเยอะแยะหมดที่จะถือ
เข่ายาว
แก้วใคร
ของพี่เก่ง ซื้อมาให้สาวมั้งแก้วอ่ะ
ใครมาที่นี่แล้วลืมแก้วไว้หรือเปล่า
ใคร
ก็นี่ไง
ทำไม ไม่ดูแก้วใหม่จิ๊บเลย
เนี่ย เหลือที่ว่างตรงเนี้ยคือไว้เป็นเก้าอี้นั่งข้างกันใช่ไหม
เธอละ
ใช่ไหม
ออกทะเลละ ออกทะเลละ
ทุกคนนิสัยมันไม่ดีเลยเนี่ยมันผิดระเบียบ
อ่ะไม่โท รถามก่อนโทรถามก่อนดิ
และนี่นะ เวลาอยู่เฉยเลยไม่ต้องอะไรเวลาจะกอกล้องดูนะว่าใครมาร้านบ้างกล้องพังตลอดเช็คไม่เคยได้ แล้วเชื่อปะเวลาถามว่ารหัสเข้าดูกล้องอะไรไม่มีใครรู้เลย มันพวกกันเดี๋ยวก่อนนะแม่งจะโดนให้หมดเลยเดี๋ยวก่อน เข้ารหัสไม่เคยได้ค่ะ
ถ่ายรูปเขียนเลยนะ หลายองค์เกิน
เดี๋ยวก่อน เจอแน่ ใส่ไม่ดี
7 องค์ 10 ล้าน
ชักยั่ว อันนี้อะไรอีกเนี่ยโอ้โห ดู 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 โอ้โหเดี๋ยวก่อนนะนี่ไม่ใช่คอนเทนต์นะคะพี่ๆนี่ไม่ใช่คอนเทนต์โอ้โห นี่มืออะไร
กระเป๋าใส่พระ
อะไรอุ๊ย
<laughs> กระเป๋าสีปาก
อะไร พี่ ดูดิ อะไรอ่ะอัน
กระเป๋าใส่พระไง
มันไม่ใช่ใส่พระอันเนี้ยมันต้องเป็นของกูเนี่ย
ไม่ได้กระเป๋าใส่พระเขา
ไม่ได้มันของดี นี่ไงไปเรื่อยแล้วออกทะเลแล้วออกทะเลแล้วออกทะเลแล้วตอนเนี้ย
กระเป๋าใส่พระ
โอ้โหนี่ไม่ได้ขึ้นมาเช็คนานเนี่ยมีทุกซอกเลยนะ โอ้โหมีทุกซอกเลยโอ้โหนี่ไม่ได้คอนเทนต์นะคะพี่ๆโอ้นี่ไงโอ้โห นี่ไง นี่ไง กอยาร์ดปะเนี่ย
อะไรกระเป๋าใส่พระ
โอ้โหสภาพนี่ร้านพระจริงปะเนี่ย เจ๊ดูดิหยิบขึ้นมาในคนละยี่ห้อเลย อะไรกันครับเนี่ย กอยัดก็มา โอ้โหตายแล้วนี่ โอ้โหตายแล้วมีตรงไหนอีกวะเนี่ย
ดู FC คำ FC เขา
เฮ้ย
ดู FC
เจออีกแล้วคุณเจออีกแล้วเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
อันนี้ไม่โกหกนะทุกคนดูนะนี่อยู่หลังพระพุทธรูปองค์นี้ นี่ หลังพระพุทธมึงยกไว้เลย ว่าแล้วอุ้ยเต้เดี๋ยวไม่โกหกเต้ดูนะอุ้ยอะไรอ่ะทำไมต้องมาอยู่หลังนี้อ่ะคืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ มึงโดนกูแน่
ดู
อะไรอ่ะเต้ดูดิ มึงจะเตรียมไปไหนเนี่ยมึงจะย้ายบ้านเหรอ
โอ้ย เจ๊
ดูมันดิพี่อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เอากลับบ้านด้วยแล้วกัน
อะไรเนี่ยดูดิคืออะไรอ่ะ สภาพไหนกูเช็คดิมึงทำไมวะ แม่งไม่ต้องหลับต้องนอนแล้ววันเนี้ยบินเลย โอ้โหตายแล้วนี่ร้านพระหรืออะไรเนี่ย โอ้โหอะไรเนี่ยไม่ใช่แล้วหัง นั่นแน่ของใครสีม่วง
เชื่อไหม เชื่อไหม เชื่
ของใคร
อไหมว่ายังไม่เคยแกะเลยนะ ไม่เคยแกะเลย
ของใคร
จะรู้ไหมล่ะโอ้โหมาทำ
ชอบสีม่วงเหรอ
อย่ามาหาเรื่องทะเลาะปวดหัว
เจอกูแน่ ต้องมีใครลืมไว้แล้ว เจอกูแน่เดี๋ยวก่อน วันนี้ได้นอนไปกี่ชั่วโมง
เฮ้ยอย่าหาเรื่องอย่าหาเรื่องอย่าหาเรื่อง
วันนี้ได้นอนไปกี่ชั่วโมง มึงไม่ต้องนอนวันนี้
อย่าหาเรื่อง
เมื่อวานนอนไป2 ชั่วโมงวันนี้มึงไม่ต้องนอนเลยสักชั่วโมงนี่ดูแล้วไม่ได้แกะด้วยดู
ก็ไม่เคยแกะเลยก็จะรู้ไหมล่ะจะ
เดี๋ยวแกะให้
นะดู
อะไรก่อน มึงเคยซื้อเสื้อแบบนี้เหรอใครซื้อมาให้ตอบมาเดี๋ยวนี้
ไม่ได้ซื้อของใครไม่รู้เขา
ดูแค่นี้ก็รู้แล้วดูแค่นี้ก็รู้แล้ว
ตั้งแต่วันเกิดแล้วจำไม่ได้แล้วมันเยอะแยะไปหมดเลยน้ำหอมอะไรเต็มไปหมดเลย
ฟังนะ วันเกิดจะกี่ปีกี่ปีไม่มีใครมาซื้อสูตรซื้ออะไรแบบนี้ให้อันนี้ยังไง
วันเกิดจริงๆวันเกิดตั้งแต่วันเกิดแล้ว
เดี๋ยวก่อน ชักยั่วแล้ว
ทั้งน้ำหอมแล้วอย่ามาเลอะเทอะมายงมายั่วปัญญาอ่อน
อันนั้นอะไรอ่ะ อันนี้อะไรทำไมมึงมีอยู่ทุกมุมเลยอ่ะมึงเป็นบ้าอะไรเนี่ย มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยมึงเก็บเอาดูดิ
เอาหา
เป็นบ้าอะไรเนี่ย
เอา
เก็บอะไรเนี่ย
<laughs>
คืออะไรอ่ะอันนี้ของใครเนี่ย
ไม่รู้จะรู้ไหมล่ะ
เอาแล้วเป็นบ้าอะไรเก็บทุกมุมเลยอ่ะคืออะไรอ่ะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
หนักด้วย อะไรอ่ะ
ไม่รู้คนซื้อมาให้บ้านเฮียนพรมั้งอันเนี้ย น่าจะของเฮียนพรแหละ
เนี่ย
อันนี้น่าจะของเฮียนพร
แล้วนี่รองเท้าอะไร
นะ
กระเป๋าอะไรอ่ะ
อันนี้
อะไร
<laughs> จำไม่ได้แล้วก็บอกว่าคนซื้อมาให้วันเกิดก็วางไว้หมดแต่ก็ไม่ได้ถือกลับบ้านเยอะแยะไปหมด
งงมาก หลังพระพุทธรูปอ่ะมีเป็นเซตอ่ะ
ก็กองเอาไว้ไง อันนี้ของใครเนี่ย ของเบนซ์เปล่า
ของเบนซ์ไม่เอามาไว้นี่หรอกกลับไปแล้ว
เอ้ยถามดูก่อนกระเป๋าสีดำนี่ของใคร หรือเขาเคยซื้อแบบนี้มาใส่ด้วยเหรอ ไม่มีแล้วใครไปใส่ไว้ตามซอก
โอ้โหถ้าวางไว้หลังพระพุทธรูปได้ก็เป็นไปได้หมดทุกอย่างอ่ะตอนเนี้ย
เป็นไปได้หมดทุกอย่างเสยว่ะ
ไม่ได้นะ
ดูซิของเบนไหมนะอันนั้นน่ะกระเป๋าดำอ่ะ
เดี๋ยวเก็บให้ ต้องมาคุยกันเลย ต้องมาคุย
ต้องมาคุย
เดี๋ยวจะไม่คุยเดี๋ยวคอยดู
เอออย่าหาเรื่องเหอะแล้วเถอะ
ของแบรนด์เนมใครเข้ามาซ่อนไว้หลังพระพุทธรูป
ไม่ได้ซ่อนเลย
แล้วเนี่ยมีทุกที่เลยข้างล่างอ่ะคืออะไร
ก็จะไปซ่อนไหนก็วางไว้ทุกที่แหละในห้องเนี่ยยัดตรงนู้นทีตรงนี้ทีตรงนั้นที
เดี๋ยว
เอ้า
แล้วนี่อะไร
อะไร อันนี้ของเดท ถุงยานะเดทเข้ามาให้ ไม่มีอะไรโอ้ย
แล้วกูเปิด
มีแต่เอกสาร พวกนี้มันวางกองเอาไว้ไม่ได้จัด
อย่าไปโทษคนอื่น
อันเนี้ยมันอยู่อันเนี้ยมันวางอยู่ทุกมุมห้องแล้วตอนแรกอยู่มุมนู้น <laughs> แล้วก็มาอยู่มุมนี้เสร็จแล้วก็ย้ายอยู่มุมนี้ อ่ะเร็วๆเหอะรีบๆเก็บเหอะจะได้กลับบ้านกี่โมง
กลับไปไม่ต้องกลับก็ได้อยู่ช้าไปเลย
เฮ้ยจะ6 โมงแล้ว จะ6 โมงแล้วเร็วๆ
กลับไปก็ไม่ได้นอนหรอกมึงอ่ะ
จะหาเรื่องทำไมเนี่ยเฮ้ย เขาคนมานะหานะเขาเอาแก้วมาให้นะนี่พี่เก่งมาก็ถือแก้วมาให้เนี่ยหนึ่งใบ
ไม่ต้องอธิบายไม่ได้อยากฟังตอนนี้
สองใบ
มึงไม่มีทางซื้อเสื้อผ้าแบบนี้ใส่
ทำดีๆเก็บดี ก็บอกว่าไม่ได้ซื้ออะไรล่ะไอ้พับดีๆสิโอ้โห อย่าหยุมนี่อย่าหยุมเลยไม่ชอบเลยหยุมทำไมเนี่ย ดู ทำหน้า จะเอาไปทำไมนี่จะไปใส่พระโอ้ย เอาอันนี้มาด้วยเอาไปใส่พระ อัน
ไม่ต้อง
ใบขาวด้วย โอ้ดูดิทุกคนใบขาวมันไปเอาไปไว้ใส่พระโดนปล้น
ไม่ให้ อันนี้มันของ
เอาไว้ใส่พระ
มึงจะซื้อไปให้ใครนะจะถือแบบนี้ซื้อให้ใครเหรอของกูค่ะ
กระเป๋าใส่พระไปเป็นแสนเลยนะ
แล้วแต่
เวลาไปบ้านผู้ใหญ่ไงก็ได้แบบว่าเอากล่องพระใส่ไปไง
ไม่ต้องพูดไม่มีสิทธิ์พูดแล้วซื้อให้ใครเหรออ๋อนี่ค่ะเมียเขาถือค่ะของกูค่ะ จำไว้ อย่าลองดีบอกเลย
เฮ้ย
เก็บไว้อีก เป็นไรหรอกเนี่ยชุดนี้กูเก็บกลับไปแล้วมันก็มีปัญญาซื้อใหม่อยู่ดีแหละซื้อไว้ก็แอบไว้ดีๆนะรอบเนี้ย
โอ้ยไม่เคยต้องแอบหรอกแอบทำไม
ไม่ต้องหรอก
ไม่เคยแอบอยู่เดียวไม่เคยแอบอยู่เดียว
เห็นประจำอ่ะเดี๋ยวแหวนเดี๋ยวกำไรไม่เอากลับบ้านสักที
ไม่เคยแอบอยู่เดียว
ไม่รู้รอไว้ให้ใคร แม่งดูดิอีทุกซอกทุกมุมแม่งเต็มไปหมด
ดูตู้ซอกทุกมุมตู้ มีกระดงกระดาษกระดาษกระเดิด
โอ๊ตโอ๊ต อันนี้ ของพี่ไอ้นี่ปะ
ผมเหมาพี่นัทมา เหมาพี่นัทแฟนพันธุ์แท้มาเนี่ย
อันไหนมาพี่นัท
สีดำอ่ะ
เหรอจำไม่ได้ละ
พี่นัทแฟนพันธุ์แท้
ของพี่เบนซ์เหรอ
ไม่พี่นัทแฟนพันธุ์แท้ใช่
ของพี่อั๋นใช่ไหม
<laughs>
พี่วานเอาอันนี้กลับบ้านให้หน่อยนะเอาขึ้นรถไว้เลย ไม่มีโอกาสได้พูดแล้วกลับบ้าน
รถคันไหน
อยากซื้อให้ไปซื้อให้ใหม่นะ
เธอให้ใหม่อะไรอ่ะ
บอกได้เลย อยากไปซื้อให้ใหม่เดี๋ยวกูจะมาลื้อทุกวันน่ะ ทีเนี้ยนี่ชุดนี้ค่ะอยู่ไหนรู้ปะหลังองค์พระพุทธรูป
อ้าวก็อยู่หลังพระปลอดภัยไง
สุดยอดไปเลย นี่ครบเซ็ตไม่ได้แกะสักชิ้นด้วย มึงจะหอบไปอยู่ที่ไหน มึงจะหอบไปอยู่ที่ไหนขึ้นรถเบนซ์ค่ะ
ขึ้นรถไหน
จะหอบไปอยู่ที่ไหน
มีถาดแดงไหม
จำไว้ อย่า
<laughs> เอซีครับ เดี๋ยวเขาไปเดินหาเดี๋ยวเขาไปเดินหา เดินหาอะไรก่อน <laughs> เดินหาอะไรก่อน มุดมุด มุด มุดมุด มุด เออมุดมุดทุกคนดูมุดมุดมุด มุด มุดมุด
ตอนนี้อยู่หน้าไลฟ์ยังให้เกียรติเดี๋ยวลองลงไลฟ์ก่อนเละ
เฮ้ยมันเลอะเทอะ
ไม่ได้นอนบอกเลยไม่ได้นอนแน่นอน ไม่ได้นอนอยู่แล้ว
โดนสายมุดสายมุด เจ็บ
ไม่ตายก็คางเหลืองสภาพเนี้ยบอกเลย
มุดมุดสายมุดสายมุดสายมุด สายมุดสายมุด
บางทีก็จะเป็นตลับสีส้มๆเล็กๆวางอยู่แถวเนี้ย คืออะไร ขนกลับหมดแหละ อุ๊ยนี่ไง
มันไม่
เจออีกแล้ว
เหลือ
กูเจออีกแล้วนี่ไงกูเจออีกแล้วไปยืนฝั่งนู้นกูเห็นพอดีหยุด
อ่ะอันนี้ ยังไม่ได้ซื้อเขา เพราะว่ามันซ้ำกันอ๋อทำไมล่ะก็ที่บ้านมันมีแล้วอันหนึ่ง
ไปยืนฝั่งนู้นเจอเลยเห็นเลยมึงเอาทับไว้เหรอมึงแอบทับไว้เหรอ
เปล่ามันอยู่อย่างนี้อยู่แล้ว
แล้วทำไมยืนตรงนี้ไม่เห็นตอนแรกอ่ะ
ก็จะรู้ปะล่ะ
นี่แม่งมันร้ายนะ เนี่ยมาทำอะไร
ไม่รู้ อันนี้เขาขายแต่ไม่ได้ซื้อเพราะว่าเราที่บ้านมีแล้วก็เลยไม่เอา
ขาย
พี่เก่งไง
ไม่ใช่แล้วพี่จำได้ปะเดียมีแบบนี้อยู่เส้นหนึ่ง เดียมีแบบนี้อยู่เส้นหนึ่งมึงจะซื้อให้ใครอีกเส้นหนึ่ง
บ้าบอซื้ออะไรข้อพี่เก่งเข้ามา
แล้วทำไมไม่คืน
จะให้ FC ดูให้ FC ดู
แล้วทำไมไม่คืน
โอ้ยเขาก็วางไว้ตรงนี้เต็มไปหมดเขาก็มาประจำ
เนี่ยซ้ำเลยที่บ้านแบบนี้เด๊ะๆสีเดียวกันแบบเดียวกันเลย
ก็ไปถามเลยว่าพี่เก่งเขาเอามาจริงไหมเขาเพิ่งหยิบมา พี่เก่งเวลาเขามาหาเขา
โหแบบเดียวกันเด๊ะเลยอ่ะ
ก็จะเอาพวกของแบรนด์เนมมาให้เพียบเลย พวกสร้อยพวกแหวนพวกนาฬิกาพวก
เขาไม่ซื้อซ้ำหรอกจะบอกให้
ไม่ซื้อซ้ำบ้าอะไรเขาซื้อเขามีอย่างละเป็นกระตับ
ไม่ซื้อซ้ำหรอก อย่าคิดที่จะเอามันมาเทียบกับกูนะผมพูดแค่นี้ บอกเลย
ดู ลื้อหมดลื้อเข้าไปลื้อ เก็บให้ดีด้วยหรือเก็บให้ดีด้วย
อะไร
ดูคอมเมนต์ <laughs> ดูคอมเมนต์ดูอ่านคอมเมนต์แล้วหาดู เขาบอกแม่แม่แม่ฟ้องอย่าอ่านเมนต์
ทำไมฟ้องอะไร ฟ้องอะไร
ไม่รู้ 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 เอาเงินไปทำไมเอาเงินมาก่อน
ฟ้องอะไร
อืม
เข้าข้างกันใช่ไหม เออให้มันได้อย่างนี้จำไว้เลยเดี๋ยวเวลาจะไลฟ์สดไม่ต้องมาดูเลยนะ
อืม
อยู่ในห้องมันนี่แหละช่วยกันปกปิดปิดบังนะ มันไลฟ์ตลอดไม่เคยบอกกันเลยนะปกปิดปิดบังกันนะพี่ๆจำไว้นะ
คนเขา เออ
เป็นยังไงเนี่ยทำเป็นเอาเรื่องจริงมาหัวเราะหน้ามึงนะ
ไปก่อนนะ อืม อืม
ทำไมมึงทำอย่างนี้
อืมจะได้ไปนอนไหมเนี่ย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  จะได้ไปนอนไหมเนี่ยตัง จะเอาไปขายใช่ไหม
ตีราคา เบาๆให้ไปต่อเลยนะจ๊ะ
ให้หิ้วไปนะ
อืม
ให้ยืมไปขายก่อน
ใส่เลขมาด้วย จะปริ้นหรือว่าไงอ่ะ
อืม
ปริ้นและเขียนมาหรือว่าไงแล้วถ่ายรูปใหม่หรือว่าส่งในนั้น
ไม่ก็ให้ยืมไปไงยืมไปเฉยๆไม่ใช่หรอ
ราคา
ก็จะเขียนไปไง
ได้เขียนด้วย
ลองหล่นนะ ถือดีๆนะหล่นไปเป็นลมเลย
7,000โอนเข้าไหนที่เขาไลฟ์โอนมาเนี่ย
อืม
พี่เก่งคะ
โอนมาเพียบเลย
อันนี้พี่มีสองเส้นเหรอคะพี่เอามาวางไว้ที่
คนละ 100 200
ร้านอั๋นอีกเส้นหนึ่งเหรอคะเหมือนเส้นที่หนูมีเลย พี่ขายให้อั๋นอีกเส้นเหรอคะ
ไปถามเขาเยอะแยะถามของพี่ไหมคะแค่นี้ก็จบแล้วโลกไปถามยาวยากยาวไปนู่น
ไม่ได้อยากรู้ต่อให้เป็นของเขาแต่มึงเอามาไว้ทำไม
ของเขาจะไว้ทำไมก็มีคนเดียวที่ถือมาอ๋อ
แล้วทำไมเขาไม่เอากลับถ้าไม่ใช่อ่ะ
ถามเขาดูสิ
มึงนะ
เขาเอามาขายแต่ก็ยังไม่ได้ซื้อก็จำได้อยู่ว่าที่บ้านมีแบบนี้
ไม่มีใครเขาเอามาไว้สองเส้นหรอกเหมือนกันเด๊ะๆเลย
เก่งไงก็มีอย่างละเป็นหลายๆเส้น
เขาจะมีกี่สิบเส้นเหมือนกันน่ะคุณจะเก็บไว้ทำไมซ้ำทำไมคุณจะเก็บซ้ำทำไมอ่ะ
ไม่ได้เก็บ
จะเก็บทำไมอ่ะซ้ำทำไมอ่ะ
อืม เอ้ยให้หล่นนะ ชึบ
ดินมันเนี่ย
นะไม่ดิ้นทำดีๆนะให้ร่วงไป โหจะ6 โมงเช้าแล้วไม่ต้องกลับบ้านกันแล้วกลับบ้านกลับช่องแล้ว เดินจนสะดุดล้มและจะมองเธอ อ่านหน่อยแม่
ช่วยนะช่วยตัวเองก่อน
อ่านหน่อยแม่
ช่วยตัวเองก่อน
ด้วย
ดูดิสีขาวสวยมากเลยอะ
เขาบอกให้อ่านเม้นเห็นไหมนะ นี่เห็นไหมนะ
อะไรสีขาวเหรอ
กระเป๋าเมื่อกี้เนี่ย ลายน่ารัก
แม่อ่านเม้นแม่อ่านเม้นแม่อ่านเม้นนี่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 
กล่องเขียว
นี่นี่นี่
กล่องไหนอ่ะ อะไรอ่ะ
อยู่นี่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  อ่าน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  อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน นี่อยู่ในเกมนี้
เดี๋ยวอะไร
อ่านที่สองเปิดเกมที่สองเลยอันที่สอง เรื่องมาเรื่องมาเรื่องมา เรื่องมาเรื่องมา
โหเร็วมาก
ก็ซื้อไว้ตั้งนานแล้วโอ้ยโอ้ยจ้า
แล้วเขารู้ได้ไง
ก็เปิดให้ FC ดูเมื่อกี้นี้
มันก็ซ้ำนี่
ไม่ซ้ำ ซ้ำตรงไหนอ่ะ
นี่ไงไม่ซ้ำยังไงอ่ะเนี่ยใส่อยู่ที่แขนเนี่ย ไม่ซ้ำเหมือนเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
อืม
เนี่ยมึงซื้อซ้ำอีกแล้วมึงซื้อซ้ำอีกแล้วพี่เห็นไหม
ไม่ซ้ำไม่ซื้อของพี่เก่ง
ซ้ำสองอย่างแล้วดู
ของพี่เก่ง
ไม่ซ้ำยังไงอ่ะ
ก็จะรู้ป่ะล่ะก็เขาหยิบมามันก็เหมือนกันน่ะ
เด๊ะๆเลย เร็วมาก
เขาซื้อซ้ำอย่างละหลายๆอันเลย ระวังตรงนี้
มันเป็นคนยังไงวะ
อืม อืม เลอะ หมดแล้วโอ้ยใครจะไปซุกตัวอะไรขนาดนั้น
เอาออกมาจากอุ๊ยอะไรส้ม
อะไรส้มๆเอา
ๆนี่ไง
ไม่มีอะไรอ่ะมันคืออะไรมันคืออะไรอีกเดี๋ยว
อ่านอะไรของมึงเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงเป็นบ้าเหรอ
พี่เดีย สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กับพี่สวัสดีค่ะพี่
เดี๋ยวเผื่อล่ำลากันนะครับผมเกรงใจนะครับเดี๋ยวมีโอกาสมาช่วยมีอะไรบอกต้องด้วยนะเดี๋ยวต้องมาช่วยงานรอบหน้าครับ
ได้เลยครับ โอเค ได้ครับสวัสดีครับ
ได้เลยค่ะขอบคุณ
ครับเดี๋ยวต้องลง
สวัสดีครับ
ค่ะ
ข่าวช่วยไป
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ยังไม่มีเอากลับไปได้
ดูแม่งดิ สภาพ
อันนี้
ไม่ได้แล้วอ่านมึงต้องคุยยาวแล้วแบบเนี้ยไม่ได้แล้ว
พี่เก่งบอกเป็น
มึงมีทุกซอกเลยอ่ะ ไม่แล้วคือเป็นอะไรก็ไม่รู้นะ
เอาไปทั้งถุงเลย
อยู่ดีๆก็คือมีความรู้สึกยังไงไม่รู้แปลกๆอ่ะวันเนี้ย
นายแปลกๆอะไร
จริง ไปแม่งหมดอ่ะ
ดูโดนปล้น อันนั้นจะเอาไป
อันไหน
ไออันที่มันซ้ำอ่ะคืนเขาจ่ายตังค์ทำไมล่ะ
ซ้ำอันไหนอ่ะ
อันไหนซ้ำก็ไม่ต้องเอาเท่านั้นเอง
อันเนี้ยนะ
พี่สวัสดีครับขอบคุณมากนะพี่
มึงจะไปให้ใคร
นี่
แอน
ฮะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะ
ล่ำลาในไลน์ให้นะครับ
บ๊ายบายบ๊ายบายสวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวรอบหน้ามาช่วยกันนะครับ
โอ๊ตไป ปิดไฟก่อน
ต้องมีอีกแน่ๆเลย
โอ้ยใครจะไปเก็บเยอะแยะ
อ่ะแล้วใครจะไปเก็บเยอะแยะอ่ะมันต้องมีอีกแน่ๆมันไม่ใช่แบบนี้หรอก
พี่เก่งเวลาเขาไปเที่ยวเมืองนอกทุกคนนะเขา ก็ชอบซื้อพวกของพวกนี้
เนี่ยตัวเองอ่ะนี่ว่าเก๊กใหญ่ต้องมีขออีกสักรอบอ่ะ
โอ้ยเลอะเทอะมีก็บอกแล้วมีก็หยิบให้ดูแล้วเมื่อกี้นี้
มีก็บอกอะไรมีเมื่อกี้ไม่ได้บอกเลยยังเห็นเลย
ไม่บอกอะไรเกมเมื่อกี้บอกไม่บอกจะเห็นได้ไง
เก๊กข้างล่างอ่ะเก๊กข้างล่างสุดสีส้มล่าสุดเนี่ยไม่เห็นได้
จำไม่ได้เหมือนกันลืม
โอ้โห อ่านสุดยอดเลยว่ะน่าเชื่อเลยนะเนี่ยแบบเนี้ย
ดู
ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้ได้
บ่นแต่ก็ถือของกลับไป เนียนไง
ไม่ต้องพูดเลย
เนียนไงบ่นไงแต่ถือหอบกลับไปหมดเลยทุกคนดูดิ
ไม่มีใครมีสิทธิ์ได้ทั้งนั้นแหละทำไม
ดูดิดูดิ บ่นนะแต่หอบกลับหมดเลย